แต่ฉันว่าก็น่าจะมีนะถ้ามอไซค์ถ้ารถยนต์ก็ยังเข้าไปเลย สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดท่าจีน เราจะมาลอยกระทงกันที่นี่นะครับผม ตอนนี้ตื่นแล้วเพิ่มพลังแล้ว ป๊อปคอร์น อืม เหมือนกันนะเนี่ย เหมือนกัน
ปรบมือให้กับน้องๆนักแสดงดนตรีของเราอีกครั้งหนึงค่ะวันนี้นะคะบอกว่าขนมาหลายบทเพลงมากๆเลยค่ะ
อืม สวัสดีครับ เอาเดี๋ยวพอนะ
หรือว่าดอกนี้
เอาไง ครับผม ขอบคุณครับ ระวังข้างหลัง ระวังข้างหลัง โจ๊ก ติ่มซำอีกแล้วครับ นี้แล้วก็ปาท่องโก๋ เธอกินก่อน ไง อร่อยไหม
กินอะไร
ลองชิมดูก่อน อะไรก็ได้
มีพันเส้น
เป็นตัวนี้เป็นโกปีออ ก็คล้ายๆกันกับที่ภูเก็ต ก็จะลองชิมดู มันเป็นชาเนาะมันเป็นชา มันเป็นชาผสมกับกาแฟ แล้วมันจะมีกลิ่น มันจะมีรสชาติหวานๆนิดนึง ก็มาตัวนี้ ที่นี่เขาบอกว่า ได้ไหม อันนี้ เป็นกระดาษซับ เขาบอกให้กินอย่างนี้ ก็ซับ กินยาก หรือเปล่า เขากินอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่เหรอไม่รู้
<laughs> ไม่รู้เลยเขา เห็นที่เขารีวิวว่าเขาให้กินอย่างนี้ อย่าเอาซะไม่น่ากินเลย อันนี้เป็นสังขยาครึ่งถ้วย ก็ไม่รู้ทำไมต้องใส่ครึ่งถ้วย อืมอร่อย กระดาษอร่อย
อืม
<laughs> อืม สังขยาอร่อย ก็ใครที่แวะมาตรังก็อย่าลืมมาโกปีสมบัตินะครับ อร่อยขึ้นชื่อ เปิดถึงสามทุ่ม ก็อ่าพอดีประมาณสามทุ่ม ก็ดูคนเยอะมาก ไป น้ำ ครับตอนนี้ก็ขออนุญาตไปทานก่อนนะครับผมไว้เจอกันทีหนึ่ง พรุ่งนี้ บ๊ายบาย
สวัสดีตอนเช้าครับ เมื่อจะตื่นตั้งแต่ เจ็ดโมงใช่ไหม เราว่าจะตื่นแต่เจ็ดโมงแปดโมง ตอนนี้เวลา แปดครึ่งครับ ก็วันนี้ ถ้าตามแพลนจะไปกินชา โกแจ้ง แล้วก็ไปนาหมื่นสี แต่ว่า น่าจะไม่ได้ไปกินชา น่าจะได้ไปแค่นาหมื่นสี เพราะเราต้องออกเดินทางไปต่อที่เขาศูนย์ ใช้เวลาสองชั่วโมงกว่า ไปที่เขาศูนย์จาก นาหมื่นสี โอเคครับ ก็ ตื่นเช้ามาวิวก็จะประมาณนี้ เออ นอนสบายมาก เมื่อคืน หลับสบายไหม ไม่อยากตื่นเลย เหนื่อยร่างเหมือนจะพังเลย โอเคครับ เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อน บาย
ครับตอนนี้เราก็ จะออกเดินทางกันต่อนะครับ ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงละ สิบโมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปซื้อของฝาก ที่ร้านปอเปี๊ยะซอยเก้า แล้วก็ เดี๋ยวแวะไปดูเค้กห้าปากครับของ ขึ้นชื่อของจังหวัดตรังแล้วเราก็จะไปที่นาหมื่นศรีกันไปนั่ง ดื่มกาแฟสักนิดนึง ที่ทุ่งนา แต่ไม่รู้ว่าอากาศจะเอื้ออำนวยกับเราหรือเปล่านะครับก็ทุกคนดู ครับออกเดินทางกันเลย Go จิ๋วดำ นี่นี่เนี่ยตรงนี้หัวมุมเนี่ย ใช่ปะ ได้ครับ ใช่ใช่ร้านเล็กๆนั่นแหละ โอเค ลงลงได้ไหม เราต้องวางหมวกกันน็อก นะครับ ชิมไหมชิมกินไข่แดง อืม
น้ำมัน ฟิน ชอบไหม
นี่เป็นหมี่ฮกเกี้ยง ที่ตรัง ก็น้ำก็จะนองๆ ใช่ไหม เป็นละเมนูขึ้นชื่อของร้าน ชิวดำ จะลองชิม รสชาติมันก็จะออกแบบ ราดหน้า น้ำเยอะๆอะไรประมาณนี้ อร่อยอร่อย
ว่าที่น้องนะเนี่ย
เห็นไหม
รู้สึกว่าต้องสองชั้น
นี่ครับคือ นาหมื่นสีที่จริงตรงนี้จะเป็น เอ่อร้านกาแฟยืนดูดคาเฟ่นะครับ ก็อารมณ์ก็จะประมาณแบบว่านั่งชิวๆอยู่ เอ่อริมนา แต่วันนี้ ปิดครับ อดกิน นี่ครับโอ้โหวิว มันใช่เลย ก็วิวมันก็จะ ประมาณนี้ครับวิวคือแบบ สุดยอด เดี๋ยวเราก็ จะเดินทางกันต่อ เก็บลูกสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดินทางกันต่อเดี๋ยวเจอกัน ที่ เอ่อ อะไรแล้วนะ เขาศูนย์ภูผาหมอกแคมปิ้งครับผมบ๊ายบายเจอกัน go โอเค ตอนนี้เราถึง อำเภอฉวาง อำเภอฉวางนะครับอยู่ตรง เซเว่นเซเว่นก่อนที่จะถึง เอ่อเขาศูนย์เราแวะซื้อของก่อนที่จะขึ้นไปด้านบนนะครับผม ทางเข้าตลาดสดตำบลฉวาง ไม่เอารถจอดยาก
ว่าเขาให้มาสอนเฉยๆแค่
เธอจะถ่ายปะถ่ายไหม อืมให้ดูเฉยมีโอตาวด้วย อ่ะไปซื้อ ก็ ประมาณนี้ นี่ทางเดินนี่ห้องน้ำ ห้องน้ำเราอยู่ฝั่งนี้ขวามือ แล้วก็ตัวนี้เป็นที่พักนะครับ แทนแทน ว้าว ยอดครับ ที่พักก็จะประมาณนี้เตียง ที่แขวนผ้า แล้วก็จะมีชุดดริป กาแฟ ชื่อแบบ โอเค ชุดดริปกาแฟ นี่ แทนแทน ก็จะประมาณนี้ในห้อง ก็โอเคครับ ด้วยงบของเราที่มี กับวิวสวยๆก็ ถือว่าคุ้มคุ้มมากๆครับ ใครสนใจก็ มากันได้ครับแต่แนะนำ คนของมาน้อยๆ เดี๋ยวเหมือนเราสองคนครับ โหสุดๆครับผม วันนี้ก็ขอตัวอ๋อ อีกอย่าง ตัวนี้จะเป็นเมนูอาหาร ก็จะมีหมูกระทะสามร้อยเก้าสิบเก้า อ่าฮะใช่ชุดใหญ่สามร้อยเก้าสิบเก้าชุดเล็กสองเก้าเก้า เพิ่มหมูเพิ่มไก่แปดสิบหกแปดสิบกว่าโอเค ก็เมนูเยอะครับ แล้วก็เบียร์ช้าง ก็ไม่แพงครับราคาไม่แพงโอเคราคาราคากลางๆ ก็ที่นี่ก็จะ ให้ เดินอ่าเขาจะมาเสิร์ฟอาหารให้เราสองรอบ ส่วนรอบที่สามจะเป็นเช็คบิล อ่าที่ หลังจากสองรอบไปแล้วถ้าเราเรียกใช้บริการอีกก็จะเสีย ค่าใช้บริการผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ แต่ก็ตามนั้นครับน่าจะสั่งไม่เกินสองรอบ ไปเจอกัน บาย ข้าวผัด โอ้ ฟินเวอ อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่สามครับ ตอนนี้เวลา หกโมงยี่สิบ โดยประมาณ ก็กะว่าจะมีหมอก มีหรือไม่มี เราไปดูกันครับ โอ้ยชิบะ แทนแทนแทน เอ้าโอเค ว้าว ให้ อือหือหมอกเพียบเลยครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศด้านนอกกันดีกว่า
ก็จะประมาณนี้นะครับ อากาศ ด้านนอก ตอนเช้า นี่ก็จะเป็นอาหารเช้านะครับ ที่มีโจ๊ก มีขนม มี ก็ปาท่องโก๋ แล้วก็จะมีชุดดริปกาแฟครับ อันนี้เป็นดริปมือนะครับ ก็ กับบรรยากาศ ฟินครับ
โอเค เราก็จะออกเดินทางต่อนะครับ ไปวัดธาตุน้อย บายบายเขาศูนย์ Let's go ครับ
ไม่เหรอ
โอเค บายบายภูผาหมอก โอเค ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ ก็วัดพระธาตุ
วัดธาตุน้อย
อ๋อ วัดธาตุน้อย เจดีย์พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับผม
เข้าไปกันเลย ต้องซื้อตั๋วไหม
ไม่ต้องหรอมั้ง
สวยมาก
เขามาขอน้อง ที่ว่าคือ จะเป็น
อ๋อ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างใน
ตอนนี้ เรากำลังจะเดินขึ้นไปที่ ศาลานะครับ เป็นคล้ายๆศาลาผมไม่แน่ใจว่าเป็นศาลาอะไร แต่ว่าจะติดกับ ทางรถไฟ ก็จะประมาณ นี้ ก็จะมี รูปหลวงปู่ครับ รูปหลวงปู่ อ๋อ นี่คือสถานีรถไฟ โอเค อ๋อ ก็ ประมาณนี้ นี้เป็นไม่ใช่
ตารางเวลา
ตารางเวลา ของรถแต่ว่าเวลาเดินรถนะครับ เที่ยง
ลองดูเผื่อมีรถไฟมาหยุด
ตอนเที่ยงใช่ปะ
ไม่อันนี้สิบเอ็ดสี่สิบ
อ่า อีกยี่สิบนาที
จะนั่งเล่น
เดี๋ยวเราจะนั่งรอดูรถไฟ
สถานีรถไฟแห่งเดียวในประเทศไทย
บ๊ายบายรถไฟ ก็เรียบร้อยครับ รถไฟไปแล้ว หลังจากที่รอไม่นาน ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อไปที่ร้านหมี่เกี๊ยวจันดีนะครับ ห่างจากตรงนี้ประมาณ สามสิบ นาที ก็ เดี๋ยวไว้เจอกันที่ร้านอาหารโกโก้ ไป let's go นั่งไหน นั่งข้างในก็ได้ นั่งข้างในเลยข้างในข้างใน นั่งเลย ครับ มันไม่มีคนเลย มาแล้ว นี่ข้าวรวม วันนี้บะหมี่ครับบะหมี่ที่นี่เด็ด เพราะว่านะครับ ก็ตอนแรกนะครับ ก็ออกมาจากวัดท่าน้อยธาตุน้อย ก็ ดูจาก ในรีวิวแล้ว เป็น บะหมี่เกี๊ยวจันดี แต่ว่า สาขา ฉวางฉวางใช่ไหมฉวางอ่าใช่ แต่พอกด จี พี เอส ดูแล้ว กดผิดครับได้มาออกทุ่งสงครับ หมี่เกี๊ยวจันดีนะครับห่างจากตรงนี้ประมาณสามสิบนาที หรือว่า เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูว่ามันจะอร่อยเหมือนที่รีวิวหรือเปล่า แต่ก็อ่าเส้นทำเองครับที่นี่เส้นทำเองแล้วก็ที่นี่ของจันดีนี่จะมีสามสาขาที่ ฉวางทุ่งสงแล้วก็มีนครนครศรีธรรมราช ใช่ไหม
ก็นี่ไงนคร
นี่ไงนี่มันทุ่งสงไง
แต่ว่ามันนคร
มันจะเป็นตัวเมืองนครไง ถูกปะ ครับตามนั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปรับประทานอาหารต่อบ๊ายบาย
ชิมเกี๊ยว
เร็วๆเข้า
เกี๊ยวอร่อยมาก เกี๊ยวอร่อยมาก
อร่อยทุกอย่างเพราะว่าเขาชอบกินครับ